สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รัก นิยายเสียงวันนี้เรื่อง อยู่กับหมาหนุ่มทั้งคืน เล่าโดยแหม่มเจ้าป่าค่ะ ขอให้มีความสุขกับการรับฟังนะคะ ฉันนอนกอดกับหมาหนุ่มตลอดฤดูหนาว และฤดูหนาวกำลังจะผ่านไป ฤดูร้อนกำลังย่างกรายเข้ามา ใบยางพาราเริ่มร่วงหล่น ไม่เหลือแม้แต่ใบเดียว โปรยปรายตามแรงลมปลิวกระจายทั่วบริเวณ มันเหมือนฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้สีทองกองแผ่กระจายทั่วผืนดิน เจ้าของสวนยางก็เริ่มปิดสวน หยุดกรีดยางส่วนฉันก็เช่นกัน ช่วงนี้ฉันจะหันไปทำอย่างอื่น มีเวลาเป็นของตัวเองมากขึ้น พาไอ้ตาลขับรถตระเวนเยี่ยมญาติต่างหมู่บ้าน แต่ฉันมักจะได้คำถามประโยคเดียวจากญาติญาติ
มีแฟนแล้วยัง อย่าอยู่คนเดียวเลย หาผู้ชายดีๆสักคนมาแต่งงานด้วยซะ
ประโยคนี้ฉันเบื่อที่จะตอบ เพราะเจอแทบทุกครั้งที่เจอญาติ ฉันอยู่บ้านญาติได้ไม่นานก็รีบกลับบ้านทันที หาอะไรทำกับไอ้ตาลดีกว่า ช่วงกลางวันแถวหมู่บ้านจะร้อนตับแทบแตก แต่ฉันก็มีวิธีคลายร้อนนะคะตามวิถีชาวบ้าน พาไอ้ตาลไปที่สระหลังบ้าน มันกระโจนลงสระด้วยความเคยชิน มันว่ายลอยคอไปมา ว่ายน้ำเก่งมาก ฉันไม่ต้องเปลี่ยนชุด กระโดดตามมันลงไป น้ำกระจาย ไอ้ตาลรีบว่ายเข้ามาหา เราก็ว่ายน้ำเล่นด้วยกันวนไปมารอบสระ จนฉันรู้สึกหมดแรง อาจเป็นเพราะเสื้อยืดที่สวมใส่อยู่อมน้ำ ฉันตะกายขึ้นนอนหงายอยู่ริมน้ำ นอนหมดสภาพอยู่ตรงนั้น ไอ้ตาลว่ายน้ำเข้ามาหา เอาเท้า ฉันรีบดุมัน เจ็บนะไอ้ตาล เล็บขูดเป็นรอยแล้ว เหมือนมันจะฟังเข้าใจ มันเลียจุดที่มันสะกิด ลิ้นสักๆนิ่มๆสัมผัสถูกผิวที่อ่อนนุ่มของขาฉัน มันอธิบายความรู้สึกไม่ได้ ฉันกลับเลื่อนตัวให้ต่ำลงมาริมน้ำ เป้าสามเหลี่ยมทองคำอยู่ใกล้จมูกมันนิดเดียว หน้าของมันอยู่หว่างขาของฉัน ฉันอยากรู้ว่ามันจะทำอย่างไร ใจลึกๆอยากให้มันทำแบบนั้นน่ะ คงรู้นะคะว่าอยากให้ทำอะไร มันเอาปากจ่อตรงเป้ากางเกงฉัน ฉันลุ้นแทบหยุดหายใจแต่มันกลับดมๆแล้วเบิร์นหน้าหนี อุตส่าห์ประเคนเหยื่อให้ถึงปากแล้วไม่ยอมงับ น่าโมโหจริงๆ มันหันหน้าหนีไปอีกทาง ฮ่า ไม่ได้ดั่งใจเลย ฉันถอนหายใจยาวๆ ถอดเสื้อที่เปียกออกจากตัวแล้วบิดผึ่งแดดไว้ รีบกระโจนลงน้ำดับอารมณ์ที่หงุดหงิดทันที เจ้าตาลมันก็กระโจนตามลงไปติดๆ แต่มันกลับว่ายสู้ หน้าของมันพุ่งมาชนเต้าสองข้างของฉันที่ลอยน้ำอยู่อย่างจัง มันตวัดลิ้นแผลบผ่านลูกเกด เม็ดเล็กที่อยู่บนยอด มันเกิดขึ้นเร็วมากฉันตกใจ ใจหายแวบ มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ คนที่ถูกกระทำอย่างฉันไม่ยอม มันต้องทำให้ฉันดูอีกครั้ง อยากได้ความรู้สึกแบบเมื่อครู่นานๆต่อเนื่อง ฉันค่อยๆขยับตัวเข้าใกล้มัน ช้าๆ ลูบหัวมันถูไปถูมาจนมันเคลิ้มเพลิน มันคงชอบ ตวัดเลียเม็ดลูกเกดเป็นการตอบแทน ฉันรับความรู้สึกใหม่ๆเข้าเต็มเป่า แล้วก็นาน คงไม่ต้องอธิบายเหมือนอยู่บนปากเหวแล้วมองลงมา เล่นน้ำจนมืดค่ำ แทบไม่มีแรงก้าวขาเดินกลับบ้านเลยนะ มันเหนื่อยมันล้าแต่เป็นการเหนื่อยที่สุขใจ ฉันเดินฮัมเพลงจนถึงบ้าน วันรุ่งขึ้น ตื่นสายเพราะไม่มีธุระไปไหน เจ้าตาลก็เดินเข้ามาสะกิดเรียกฉันที่ข้างเตียง มันคงหิวแหละ ฉันพลิกตัวตะแคงนอนต่อ มันอ้อมมาเลียใบหู ซอกคอ ปาก ฉันแซงหลับ เพราะอยากให้มันเลียนานๆไปเรื่อยๆ เพราะจั๊กจี้ดี ไอ้ตาลคงหมดความอดทน เห่าฮ้องออกมาครั้งเดียวทำให้ฉันต้องลุกพรวดพราดขึ้นจากเตียง ไปไปไป ขัดจังหวะจริงแก ไปกินอะไรก็ไปกินไป มันวิ่งไปรอที่ถ้วยอาหารหน้าบ้าน พระอาทิตย์ยามเช้า สาดส่องชุดนอนที่บางใสของฉัน ลมโกรกไปมาทำให้เห็นสัดส่วนเรือนร่าง อกอันมหึมาลูกเกดตั้งชันสู้ลมอย่างชัดเจน เจ้าตาลก้มหน้าดมอาหารเม็ด แล้วเดินหนีจากไป อ้าวไอ้ตาล ทำไมไม่กินล่ะ หรือว่าแกอยากกินลูกเกด ฉันตกใจในคำพูดของตัวเองเมื่อกี้ ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ย กินลูกเกดเหรอ ก็ไม่เลวนะ ฉันรีบเดินเข้าห้องน้ำหยิบแชมพูออกมาดู เจ้าตาลมานี่แล้วมาอาบน้ำจะได้หอมหอม ไอ้ตาลรีบเดินเข้ามานั่งรอในห้องน้ำ ฉันทำการถอดเสื้อผ้าออกก่อนเพราะไม่ให้เปียกเลอะ เปิดฝักบัวฉีดน้ำเบาๆ ใส่ขนเจ้าตาลจนเปียกชุ่ม ไล่เทแชมพูตั้งแต่หัวจนถึงหาง มือทั้งสองไล่ขยี้บดฟอง นวดเกาเบาๆไปทั่วร่างเจ้าตาล มันนอนหงายท้องนิ่งเหมือนหุ่นยนต์คงชอบ ฉันเหยาะน้ำเบาๆเติมแชมพูอีกครั้ง ให้เกิดฟองมากๆ แล้วเริ่มเกาซอกคอ ไล่มาถึงลูกกอล์ฟสองลูกของมัน และตอร์ปิโดด้วย ฉันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ ฉันเล่นฟองสบู่วนไปวนมาแถวนั้นจนตอร์ปิโด ของมันสู้มือ และพร้อมยิง มันทำขากระตุกครางหงิงหงิงฉันอดขำไม่ได้ที่ฉันแกล้งมัน มันลุกขึ้นพรวดพราดสลัดฟองสบู่ที่อยู่เต็มตัวมันเลอะกระจายฉันทั้งตัว หยุดเดี๋ยวนี้นายตาล เห็นไหมว่ามันเลอะหมด แกมาเลียออกเดี๋ยวนี้เลย ฉันลากตัวมันเข้ามาใกล้ เช็ดสิเช็ดสิ แต่มันก็นิ่งเฉยไม่สนใจ ฉันเอาแชมพูที่เหลือเทลงบนตัวมันทั้งหมด ขยี้ให้เกิดฟองแทบมองไม่เห็นตัวมันเลย ด้วยความลื่นเยอะๆของฟอง ฉันจับตัวมันลากไปมาบนพื้นอย่างง่ายดาย ดึงตัวมันเข้ามากอดเล่น หยอกมันขนที่นุ่มฟองที่หนา เมื่อตัวมันสัมผัสกับร่างของฉัน มันลื่นสบายตัวไปทั้งหมด ฉันให้เจ้าตาลนอนนิ่งๆ ฉันลองเอาลำตัวของฉันทาบบนตัวมัน ถูสไลด์กับตัวมันขึ้นลงขึ้นลง นิ่มเนียนนุ่ม เพลินฟินเหมือนเราถูกนวดน้ำมัน บางทีฉันก็จับมันสไลด์ขึ้นบนบ้างสลับกัน ฟองสบู่ทำให้เราเพลิดเพลิน เราเกลือกกลิ้งอยู่ในห้องน้ำจนลืมอาหารเย็นเลยค่ะ เสียงฮัดเชยของฉันทำให้เราต้องออกจากห้องน้ำ รีบกินอาหารเย็น ฉันกินเข้าไปหลายจาน ส่วนเจ้าตาลก็สวาปามอาหารเม็ดที่เมื่อครู่ไม่อยากมอง ฉันอยากให้หน้าร้อน ดำเนินไปนานๆ เพราะจะได้อาบน้ำให้เจ้าตาลทุกวัน คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ